เฮ้ย อย่าตกใจ อย่าเอ๋ออย่าเหวอ อย่ามึน อย่าอึนในดงตีน นี่ ระดับทรงเจ้าพ่อ จะบอกให้รู้ว่าเขาพกอะไร เขาทำอะไร ทำไมเขามันดีดกัก เอ้ยทำไมอาการเขามันออก เอ้ยทำไมเขาอยู่ไม่นิ่ง เอ้ยทำไมอาการมันอยากจะวิ่งวุ๊ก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 ตลอดเวลา นี่ ระดับทรงเจ้าพ่อ ดูด้วยในกระเป๋านี่พกอะไร สังเกต สังเกตอ่ะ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 มาคูมีปูนพอโบกไอ้สัส เป็นไง ระดับไหน คิดเอา นี่
พ่อเห็นอินร้อยหนูป่ะ เมื่อวานถ่ายแล้วหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้
โอ้แล้ววันนี้ฟิตกว่าปกติแล้วเนี่ย นี่จะสี่ห้าทุ่มแล้วยังออกกำลังกายอยู่เลย แอบกินของหนูไปป่ะเนี่ย
สองเม็ด
เอ้า ไหนอะพ่อเอามาคืนเลยหนูต้องกิน
ไง
เอามาคืน
จะไปหามาให้นี่ไง
ไหนหยิบมาให้หนูคืนหนูเลย
นี่อยู่นี่เอง
เอาเอามาเลย
ไม่เอา
เอาเอามา หนูต้องกินค่ะพรุ่งนี้
เดี๋ยวยังเล่นไม่เสร็จจะกินก่อน
กินไปแล้วสองเม็ดไม่ใช่เหรอ เอามามาคืนคืน
อินร้อยวิตามินแก้ง่วงบำรุงสมอง
นี่ค่ะอินร้อย
เม็ดเดียวก็ตื่นแล้วค่ะทุกคน รับรอง